สวัสดีครับมาถึง EP 3 กับพอดแคสต์ในหัวข้อพูดกับตัวเองอย่างไรในวันที่หมดหวัง เมื่อความหวังหายไปเสียงในใจสำคัญที่สุด ในวันที่รู้สึกเหมือนทุกอย่างพังลง ไม่มีอะไรเป็นไปตามที่หวัง รู้สึกเหนื่อยจนไม่อยากตื่นขึ้นมา คุณไม่ได้ต้องการคำสอนคุณ ไม่ได้ต้องการคำวิจารณ์ คุณต้องการเพียงแค่ใครสักคน หรือแม้แต่เพียงคำพูดสั้นๆที่บอกว่า เธอไม่เป็นไรนะ แต่ในวันที่ไม่มีใครพูดแบบนั้นให้เราได้ เราต้องเป็นคนนั้นให้กับตัวเอง และสิ่งที่เราพูดกับตัวเองในวันที่ทุกอย่างดูว่างเปล่า อาจเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยพาเราผ่านพ้นช่วงเวลานั้นไปได้ เสียงในหัวเรา คือเสียงที่เราได้ยินมากที่สุดในชีวิต และในวันที่ทุกอย่างพังมันสามารถเป็นยาพิษ หรือเป็นยารักษาขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันอย่างไร บางคนพูดกับตัวเองว่าฉันมันแย่ บางคนพูดว่าไม่มีใครต้องการฉัน บางคนเงียบไปและปล่อยให้ความคิดลบกัดกินทุกอย่างในใจ และมันคือจุดเริ่มต้นของการจมลงเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว แต่รู้ไหมว่าเราสามารถพูดกับตัวเองในแบบที่แตกต่างได้ ไม่ใช่การหลอกตัวเองไม่ใช่การเพ้อฝัน แต่คือการพูดเพื่อประคองตัวเอง เพื่อให้ยังยืนได้แม้จะไม่มั่นคง เพื่อให้ยังหายใจได้แม้จะรู้สึกหนัก ในตอนต่อไปผมจะพาคุณไปฟังคำพูดที่ควรพูดกับตัวเองในวันที่รู้สึกหมดหวังคำพูดที่ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตในทันที แต่จะช่วยเปลี่ยนทิศทางของใจให้ค่อยๆฟื้นกลับมาได้อีกครั้งคำพูดที่ควรใช้กับตัวเองในวันที่รู้สึกแย่ที่สุด ในวันที่ความหวังมืดมน สิ่งที่เราไม่ควรทำคือโทษตัวเอง สิ่งที่เราควรทำคือฟังตัวเองอย่างอ่อนโยน และพูดกับตัวเองในแบบที่เราอยากให้คนที่รักเราพูด คำพูดที่ช่วยเยียวยาไม่จำเป็นต้องยาว แต่ต้องจริง ต้องมาจากใจที่เห็นค่าตัวเอง แม้ในวันที่ดูไร้ค่า ต่อไปนี้คือคำพูดง่ายๆที่คุณสามารถใช้กับตัวเองได้ คำพูดที่ไม่ต้องการคำตอบ แต่เป็นการโอบกอดตัวเองด้วยถ้อยคำ 1. วันนี้ฉันอาจไม่ไหว แต่แค่ฉันยังอยู่ตรงนี้ยังหายใจ มันก็เพียงพอแล้ว 2. ฉันไม่ต้องดีพร้อมในวันนี้ ฉันแค่ต้องรักตัวเองแม้ในวันที่ยังสับสน 3. ทุกความรู้สึกของฉันมีคุณค่า แม้มันจะเจ็บแม้มันจะสับสน มันคือสัญญาณว่าฉันยังเป็นมนุษย์ที่รู้สึก 4. ฉันผ่านเรื่องหนักมาก่อน และครั้งนี้ฉันก็จะผ่านมันไปได้เช่นกัน 5. ฉันไม่ต้องเร่งรีบเยียวยา ฉันแค่ต้องอยู่กับตัวเองอย่างเข้าใจ คำพูดเหล่านี้อาจฟังดูธรรมดา แต่มันคือเสียงที่เราไม่ค่อยพูดกับตัวเองเลย เรามักพูดกับคนอื่นอย่างอ่อนโยน แต่พูดกับตัวเองด้วยความกดดัน วันนี้ลองกลับด้าน ใช้ถ้อยคำเดียวกับที่คุณพูดกับคนที่คุณรัก พูดกับตัวเองในแบบเดียวกัน ไม่มีใครรู้ว่าคุณกำลังเผชิญอะไร แต่ตัวคุณรู้ และคุณคือคนสำคัญที่สุดที่จะอยู่ข้างตัวเองในวันที่หมดหวัง ในตอนถัดไป เราจะไปสำรวจว่าทำไมเราถึงเชื่อคำพูดแย่ๆของตัวเองได้ง่าย และจะเปลี่ยนมันได้อย่างไร ทำไมเราถึงเชื่อคำพูดแย่ๆของตัวเองได้ง่าย คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมในวันที่เรารู้สึกแย่ เสียงในหัวเราถึงมักบอกว่า ฉันไม่เก่งฉันไม่ดีพอฉันไม่น่ารอด ทั้งที่มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เหตุผลหนึ่งมาจากธรรมชาติของสมอง สมองของมนุษย์มีแนวโน้มจดจำสิ่งลบได้ง่ายกว่าสิ่งบวก เพราะในอดีตการเอาตัวรอดจากภัยอันตราย ขึ้นอยู่กับการจดจำเรื่องร้ายเป็นอันดับแรก สมองจึงมักประมวลผลเรื่องลบให้ชัดเจนกว่า เมื่อเราเติบโตในสภาพแวดล้อมที่มีคำวิจารณ์มากกว่าคำชื่นชม หรือมีประสบการณ์ล้มเหลวซ้ำๆ สมองเราก็จะสร้างเส้นทางความคิดแบบอัตโนมัติ ที่พร้อมจะบอกว่าเราไม่ดีพอทุกครั้งที่เจอสถานการณ์ยาก มันเหมือนกับถนนที่ถูกเดินบ่อยๆ จนเป็นทางลัด ความคิดแย่ๆ ก็กลายเป็นทางลัดในหัวสมอง และเราก็เผลอเดินซ้ำไปตามเส้นทางนั้นทุกครั้ง โดยไม่รู้ตัวว่ามันไม่ใช่ความจริง อีกเหตุผลหนึ่งคือเราเชื่อเสียงในหัว เพราะมันฟังดูคุ้นเคย เราพูดแบบนี้กับตัวเองมานาน จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ ไม่ใช่เพราะมันถูกต้อง แต่เพราะเราไม่เคยตั้งคำถามกับมันเลย เสียงที่บอกว่า ฉันไม่มีค่าฉันไม่เหมาะกับความสุข มันอาจไม่ใช่เสียงของเราแต่แรก แต่มาจากคนที่เรารักครูพ่อแม่หรือใครบางคนในอดีต ที่เคยพูดกับเราแบบนั้น และเราก็เก็บคำพูดนั้นไว้จนกลายเป็นความเชื่อของตัวเอง แต่เมื่อเรารู้ว่าความเชื่อเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมา เราก็มีสิทธิ์เปลี่ยนมัน เราไม่จำเป็นต้องเชื่อความคิดแย่ๆเหล่านั้นอีกต่อไป แค่เพราะมันอยู่กับเรามานาน ไม่ได้แปลว่ามันเป็นตัวตนของเรา ในตอนถัดไป เราจะมาดูกันว่า จะฝึกเปลี่ยนเสียงในหัวที่เคยทำร้ายตัวเอง ให้กลายเป็นเสียงที่ปลอบโยนและสนับสนุนได้อย่างไร ฝึกเปลี่ยนเสียงในหัวให้กลายเป็นเพื่อนแท้ เสียงในหัวเราเปรียบเสมือนเพื่อนที่อยู่กับเราทั้งวัน แต่ถ้าเพื่อนคนนี้พูดจาเสียดแทงทำให้เรารู้สึกแย่ ชีวิตเราก็จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แม้ไม่มีใครทำร้ายจากภายนอกเลย ข่าวดีคือเสียงในหัวเปลี่ยนได้ และเราสามารถฝึกให้มันกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เพื่อนที่คอยรับฟังปลอบใจและพาเรากลับมายืนขึ้นอีกครั้ง ขั้นตอนแรกคือรู้ตัว เมื่อไหร่ที่เสียงในหัวเริ่มพูดว่า ฉันมันล้มเหลวอีกแล้ว ฉันไม่มีใครรัก ให้คุณหยุดสักครู่แล้วถามตัวเองว่า นี่คือเสียงที่ช่วยฉันหรือทำร้ายฉัน แค่การตั้งคำถามคุณก็เริ่มแยกตัวเองออกจากความคิดนั้นได้แล้ว ขั้นตอนที่2คือเปลี่ยนถ้อยคำ แทนที่จะพูดว่าฉันทำไมแย่ขนาดนี้ ให้พูดว่าฉันกำลังพัฒนาฉันอาจพลาดแต่ฉันเรียนรู้ คำพูดใหม่ไม่ใช่การปฏิเสธความจริง แต่เป็นการเลือกมองอีกมุม เพื่อไม่ให้จมอยู่กับด้านลบเพียงด้านเดียว ขั้นตอนที่3คือเขียนบทสนทนาใหม่ ลองเขียนลงบนกระดาษว่า ถ้ามีเพื่อนคนหนึ่งกำลังรู้สึกแย่แบบคุณ คุณจะพูดอะไรกับเขา คำพูดนั้นแหละคือสิ่งที่คุณควรพูดกับตัวเอง คุณจะเห็นเลยว่าเราใจดีกับคนอื่น แต่กลับโหดร้ายกับตัวเองมากแค่ไหน ขั้นตอนที่ 4 คือฝึกพูดในเวลาที่ไม่แย่ ไม่ต้องรอให้ชีวิตพังแล้วค่อยปลอบตัวเอง แต่ให้ฝึกพูดดีๆกับตัวเองทุกวัน พูดตอนตื่นนอนตอนอาบน้ำตอนอยู่คนเดียว ยิ่งฝึกในวันที่ปกติ เสียงนั้นจะยิ่งแข็งแรงพอ ที่จะโอบอุ้มคุณในวันที่ชีวิตไม่ปกติ ขั้นตอนที่ 5 คืออดทนกับตัวเอง การเปลี่ยนเสียงในหัวไม่ใช่เรื่องวันเดียว มันต้องอาศัยเวลาความอดทนและความเมตตา บางวันคุณอาจย้อนกลับไปฟังเสียงเดิมอีก แต่นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว มันคือส่วนหนึ่งของการเติบโต จำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเงียบเสียงลบให้หมด แต่คุณสามารถเพิ่มเสียงใหม่ที่ดีกว่า และค่อยๆให้มันดังขึ้น จนกลายเป็นเสียงหลักในใจของคุณเอง ในตอนต่อไป เราจะปิดท้าย EP นี้ด้วยบทสรุปและคำปลุกใจที่คุณสามารถกลับมาฟังซ้ำได้ในวันที่รู้สึกอ่อนแอ สรุปและปลุกพลังใจในวันที่หมดหวัง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงมากมาย ทั้งจากคนรอบข้างสังคมและโลกออนไลน์ บางครั้งเสียงที่ดังที่สุดกลับกลายเป็นเสียงในหัวของเราเอง เสียงที่อาจเคยปลอบใจ แต่ก็บ่อยครั้งที่มันตัดสินเราอย่างโหดร้าย ในคลิปนี้เราได้สำรวจว่า เสียงในหัวเราทรงพลังแค่ไหน เราพูดอะไรกับตัวเองในวันที่รู้สึกแย่ และมันส่งผลกับจิตใจเราลึกเพียงใด เราเรียนรู้ว่า การพูดกับตัวเองในวันที่หมดหวัง ไม่ใช่การหลอกตัวเองให้คิดบวก แต่คือการยอมรับว่าตัวเองกำลังรู้สึกไม่ดี พร้อมโอบกอดความรู้สึกนั้น และเลือกพูดในแบบที่เติมพลังแทนที่จะดูดพลัง เรารู้แล้วว่าเสียงในหัวเปลี่ยนได้ ไม่ว่ามันจะเคยพูดซ้ำว่าเราไม่เก่ง ไม่ดีพอหรือไม่มีค่า เราสามารถเขียนบทใหม่ และเปลี่ยนเสียงนั้นให้กลายเป็นเพื่อนแท้ของตัวเอง และในวันที่คุณรู้สึกเหมือนแบกรับไม่ไหว ขอให้คุณจำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องวิ่ง ไม่ต้องฝืนยิ้มไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา คุณแค่ต้องอยู่กับตัวเอง พูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน และเชื่อว่าแม้วันนี้จะมืด พรุ่งนี้ก็ยังเป็นวันที่เริ่มใหม่ได้เสมอ คุณไม่ต้องรอให้ใครมาเข้าใจคุณ ขอแค่คุณเริ่มฟังตัวเอง และพูดกับตัวเองในแบบที่ไม่ตัดสิน แต่โอบอุ้มนั่นแหละคือพลังที่แท้จริง สุดท้ายนี้ หากคุณชอบเนื้อหาสาระดีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่องใจใหม่ชีวิตใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างผลงานต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่ฟังจนจบ และขอบคุณที่ยังเลือกจะอยู่กับตัวเองด้วยความรักสวัสดีครับ